Test test
เริ่มแล้วจ้าเช็คเสียงเช็คได้เลยจ้า
โอเคค่ะ ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ ของอังยังไม่ขึ้นเลยอะ อ๋อ ขึ้นแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอัง เอ เค คาร์นะคะ วันนี้ก็จะพามาชม MAZDA สอง นะคะ ตัวนี้เข้าใหม่เลย เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆคันกันก่อนค่ะ แล้วจะบอกโปรโมชั่นไปด้วย นี่โปรโมชั่นก็มาแรงเหลือเกิน ต้อนรับหน้าฝนด้วย อ่า สวยมากนะคะ ตัวนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะคะ เปลี่ยนยางให้เรียบร้อย นี่ ได้สเกิร์ตรอบคันด้วย นี่ สวยมาก มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสี่จุดเลยนะคะ อันนี้ติดกับจากโรงงานเลย นี่
คุณฝอยหรือคุณสร้อยคะทักทายสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สิบสาม คนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้อังก็จะมาพามาชม MAZDA สอง High Connect นะคะ ก็คือราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า แท้นะคะ ตัวนี้ นี่ วันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคนกัน จองเพียง ห้าร้อย บาท รับไปเลย สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ นี่ลูกค้าจะเอา สองหมื่น เป็นเงินสดก็ได้ จะเอามาเป็นอะไรก็ได้ที่ลูกค้าอยากให้เป็นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยหรืออะไรต่างๆนานา ลูกค้าได้หมดนะคะ จะเป็นพวก car seat หรือว่ากล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้นะคะ อยากได้อะไรเรามาคุยกัน นี่ เดี๋ยวจะพามาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่า ไมล์ตัวนี้ก็ ก็น้อยมากนะคะ นี่ ไมล์เท่าไหร่คะพี่ฝ้าย
เจ็ดหมื่นสองค่ะ
โอ้ เจ็ดหมื่นสอง นี่ปีสิบเก้าแท้นะคะ ตัวนี้ มาสด้าเขาเน้นเรื่องออป ไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ออปชั่นของเขาดี ดีจริงๆ นี่ แอร์เย็นสบายมากนะคะ ของเราคือการันตีเลย ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ นี่ถึงจะเป็นรถที่ไหนมาจากไหนก็ของเราคัดรถทุกเกรดอยู่แล้ว ก็คือเกรดแบบไม่มีชนเลย ถ้าชนคือไม่รับนะคะ อ่า ก่อนส่งมอบนะคะ คือเอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็จะเช็คช่วงล่าง เช็คทุกอย่างของรถนะคะ ระบบไฟระบบเกียร์ทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อไปแล้วจะเสียนะคะ อ่าแบตเตอรี่ถึงแม้ว่า อ่าใกล้เปลี่ยนละ ใกล้เปลี่ยนละ แต่ก็เราเราก็ถือว่าจะเปลี่ยนให้เลย เราไม่อ่าจะให้ลูกค้าไปเปลี่ยนทีหลังแน่นอน นี่ สวยมากคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ ใครสนใจก็มาดูที่ เอ เค ค่ะสาขาบ่อหินได้นะคะ จองวันนี้รับไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ โห gift voucher ตั้ง สองหมื่น บาท ราคาตัวนี้แค่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ปี สิบเก้า แท้ จัดเต็มฟรีดาวน์จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์เลย ลูกค้าเครดิตดี จัดได้สูงด้วย อ่า เดี๋ยวอาจะพามาดูหน้าเครื่องกันดีกว่า อ่ะ สำหรับมือสองต้องดูหน้าเครื่องกันหน่อย
คุณบุญผาถามว่ามีแจกไหมคะ
โอ้ ต้องต้องลองถามพี่ฮิมดูค่ะ ถามว่าแจกไหม แจกอะไรเอ่ย แจกของเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าคะ <laughs> จองห้าร้อยนะคะ แจกไปเลยสองหมื่นบาทนะคะ พี่บุญผา อ่า รถสวยมาก จะเป็นสีดำนะคะ เอ้ย สี สีเทา สีเทาดำนะคะ นี่ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย หน้าเครื่องก็สวยมาก โอ้โห เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียว ลูกค้าที่แบบกำลังมองหามือหนึ่งอยู่นะคะ เอ่อ ลองแวะมาทางนี้สักนิดนึง เผื่อทางนี้ก็อ่าน่าสนใจกว่า เพราะว่าของเราคือไม่มีชนแน่นอน นี่ ราคาประหยัดด้วย อ่า ไมล์น้อยด้วย การันตีเลยนะคะ นี่ รถสวยมาก ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ หน้าฝนแบบนี้ต้องมีสักคันแล้วล่ะค่ะ อ่า น็อตเนิร์ดไม่ขยับเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาก็ชัดเจนหมดเลย นี่ รถสวยมาก อ่า เดี๋ยวอังจะย้ำโปรโมชั่นคันนี้นะคะ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะคะ สีเทาดำนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า แท้นะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด จัดเต็มฟรีดาวน์ คุณจะจัดเกินก็ได้นะคะ ยางใหม่สี่เส้นด้วย อ่า ไม่แค่ เจ็ดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะคะ
โอเคบัสเซอร์เข้ามานะคะ
มีไหมอะคะพี่ฝ้ายเข้ามาไหมรถใหม่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีจะแจ้งไปในทาง inbox นะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินติดต่อกลับไปนะคะ นี่รถสวยมากอ่า เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกคันหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะ นี่ MAZDA สอง นี่สวยงามมากสีน้ำตาลนะคะ อ่าไม่มีชนไม่มีอะไรเลยไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะพี่หิมเขารับประกันการันตีให้เลยนะคะ เอ เค ค่ะสามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลยอ่าไม่มีชนแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็น MAZDA สองนะคะราคาแค่ สี่แสนห้า สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบแปด แท้ด้วยนะคะผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย คันนี้ก็จอง ห้าร้อย บาทรับไปเลย สองหมื่น บาทนะคะโปรโมชั่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้เท่านั้นหรือว่าสองคันนี้เท่านั้น อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆคันกันก่อนอ่ะ นี่ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กับสีเทาเมื่อกี้เลย นะคะ ตัวนี้ ยางจะเป็นปี ปีไหนคะพี่ฝ้าย ตัวนี้ก็เป็นยางใหม่แล้วไม่ใช่หรอพี่ฝ้ายยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ใช่อันนี้ก็ยางใหม่ด้วย ค่ะ อ่า รถสวยมากแทบไม่เป็นรอยเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถแวะมาดูที่ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินได้นะคะ อ่ามาดูรถตัวจริงก่อนมาทดลองขับก่อนนะคะ นี่ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นี่รถสวยงามมาก อ่าเดี๋ยวจะพามาชมข้างหลังจะกว้างแค่ไหน โอ้โหกว้างมาก อ่ะ มีอะไรให้บ้าง นี่ อ่ะ นี่มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ มีแม่ลงแม่แรงนะคะ ให้ อ่า โอเค ใหม่มาก โอ้โห แทบไม่เหมือนแบบเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ สวยไม่แพ้กันเลยสองคันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในกันดีกว่า อ่า ตัวนี้นะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด แท้เลย อ่า ปี สองพันสิบแปด แท้เลยนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย เท่านั้น นี้ แปดสิบสี่ งวด จัดเต็มฟรีดาวน์ ลูกค้าเครดิตดี อยากจัดเกินได้หมด อ่า อยากมีเงินสำรองไว้ใช้นะคะ อ่า อยากไปลงทุนนู่นนี่นั่นได้หมดเลย แค่เข้ามาปรึกษาเรานะคะ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ด โห น้อยกว่าตัวเมื่อกี้อีก นะคะ ถือว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานเลย อ่ะ เอาไปเข้าศูนย์ให้นะคะ เช็คระยะให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะคะ ไม่ดีเราไม่ขายนะคะ นี่ สวยมาก ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ อ่า วัน วันที่เซ็นสัญญาก็ไปเซ็นถึงที่เลย ไม่ต้อง อ่า มาที่ เอ เค คาร์ ที่เชียงใหม่ก็ได้นะคะ ส่งรถก็ส่งถึงที่เลย ไม่จำเป็นต้อง อ่า มานี่ก็ได้นะคะ กลัวรถไม่สวยคุณยังไม่ต้อง อ่า เซ็นเอกสาร รอไปทดลองขับรถก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่พอใจสามารถยกเลิกได้เลยนี่ โอ้โห พี่หิมให้ขนาดนี้ สวยมาก อ่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูหน้าห้องเครื่องกัน อีกนิดนึง นี่ อึ๊บ
ออนบอกว่าสวัสดีครับแชร์แล้วนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ น็อตไม่ขยับพี่ฝ้าย น็อตสวยมาก เม็ดองเม็ดอาร์คใช่ไหมคะ นี่น็อตเกลี้ยงเลย ไม่มีรอยเลยเนาะ นี่อันนี้เม็ดองเม็ดอาร์คไม่มีเลยนะคะ
มาด้าสองสองพันสิบแปดมีสีขาวไหมคะ
แล้วมัน สีขาวยังไม่เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ใช
อ่าหวัด่ดีทั้งสิบคนดูด้วยนะฮะโอ้โห
อ่า
น้องอังนะฮะ
<laughs>
นะ อันนี้ MAZDA สอง SKYACTIV
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้จัดโปรด้วย
ค่ะ
จองห้าร้อยได้สองหมื่น
เดี๋ยวจะห้าร้อยได้สองหมื่นยังไม่พอ
ยังไม่พอ จะเอาเป็น car seat ก็ได้
ได้หมด
ถ้าไม่เอา car seat เอาขับฟรีหกสิบวันก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
หรือเอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง touch screen ก็ได้
ใช
โอ้โหโปรนี้เดือดจริงๆนะครับ
่อ่ะ
นะ อย่างคันนี้ปี สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่
สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาท อ่า
ถ้ามาเป็นส่วนลดนี่เหลือแค่สี่สองห้า
ค่ะ
ได้ปีสองพันสิบแปดแล้วนะ
สองพันสิบแปดแล้วนี่
ถูกมาก
ไม่เพียงห้าหมื่นเจ็ดเท่านั้น
นะครับ นี่ เอฟ ซี จากสปปลาวเราก็มานะฮะสวัสดีครับไอ้นิรันดร
<laughs>
นี่สบายดีครับ นะ นี่เดี๋ยววันไหนมีสาไอสาขาที่ลาวจะให้พี่เขาไปเปิด
ค่ะ อ่า ใช่ โอ้โห วันนี้พี่ฮิมแต่งตัวหล่อมาก
เพิ่งไปเปลี่ยน
โอ้โห
ต้องมาถ่ายรูปอีก นะฮะอ่า
<laughs> ค่ะ
นะ ได้เมื่อกี้ดูรอบคันยัง
ลอกคันเรียบร้อยค่ะ
ดูแล้วด้วยนะครับ
ใช่
อ่า ตัวนี้ผ่อนเดือนละ
เจ็ดพันสามร้อยอ่าค่ะ
เจ็ดพันสามร้อย เองพี่
จะเต็มฟรีดาวเลย
เจ็ดพันสามร้อยพี่ได้สองหมื่น อยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดนะพี่จะผ่อนอยู่ประมาณ
อ่า
หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพัน
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าพี่จัดเต็มเลยให้เหลือเงิน
อ่า
สองหมื่น นะ จะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย
ใช
เจ็ดพันสามร้อย
่
พี่เอา สองหมื่น เป็นประกันชั้นหนึ่งก็ได้ ยังเหลือตังค์อีกนะ
ใช่ค่ะ อ่า
ได้ประกันชั้นหนึ่งด้วย เหลือตังค์ด้วย หรือ จะเอาเป็นเงินสดกลับบ้านออกรถศูนย์บาทก็ยังได้
อ่า ค่ะ
นะครับ ได้ทุกอย่าง
ใช่ หรือจะเอามาเป็นชุดแต่งก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ อยากเป็นไหนอะไรก็ได้ที่ลูกค้าอยากให้เป็น
นี่
อ่ะ
ใช่ถูกต้อง
บอกเอเค คาร์ได้เลย เราจัดให้คุณได้หมด
ถ้ามีสาขาที่เราจะไปสมัครงานด้วยครับ
อ่า
ยินดีเลยครับผมนี่ของจริงของจริง
<laughs> ต้องไปเปิดแล้วแหละค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องโกจินะฮะแชร์แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะ ก็เมื่อวานวันนี้วันที่เท่าไหร่หรอ
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเมื่อวานใช่ไหมที่เราจับฉลากกันอ่ะ
อ่าค่ะใช
เมื่อวาน่ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกีนะฮะ
ยินด
กับคนที่ไม่ถูกไม่ต้องเสียใจ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งเราเจอกันนะครับ
รอบหน้ามีใหม่อ่า
นะ เป็นครอบครัวเดียวกับเราอ่ะ คุ้มไหม
โอ้โห สุดๆแล้วนะคะ
<laughs> ได้ทั้งรถสวยด้วยได้เงื่อนไขพิเศษด้วย
ได้ทุกอย่างอ่า
และมีกิจกรรมให้กันทุกเดือนด้วย
ค่ะ
นะครับ นะ อ่า
อ่า
นะ ดูรอบคันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูคันอื่นแล้วนะ
ได้
โอเค ฝากไว้ด้วยผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสามร้อย
เจ็ดพันสามค่ะ
อีกคันปี สองพันสิบเก้า ฝ้ายถ่ายหน่อย
อ่า
อ่าคันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่พอได้อีก สองหมื่นยังไม่พ่อได้
ใช
car seat
อ่า
หรือจะเอาเป็นขับฟรีก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นกล้องบันทึก touch screen ก็ได้
ค่ะ
คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วย
อ่า
และที่สำคัญได้ปี สองพันสิบเก้า แท้
สิบเก้าแท้เลย
นะ High Connect
ใช่ผ่อนผ่อนแค่เจ็ดพันห้า
ตัวรองท็อป ใช่
อ่า เต็มเต็มเลยนะคะ ผ่อนแค่เจ็ดพันห้าเท่านั้น
มาดูแถวนี้หน่อยก็ได้ปะ
อ่า
ขอดู เอ็ม จี มีเยอะมากอ่ะ
<laughs>
<laughs> เพิ่งรู้ว่า เอ็ม จี มีสิบกว่าคัน นะครับ เอ็ม จี ผมเยอะมากนะ ทุกคันนะพี่ จองห้าร้อยได้ สองหมื่น ทุกคัน
ค่ะ ทุกคัน
นะครับ อ่า จองไปหลายคันนะครับ แต่เข้ามาใหม่เป็นสิบเลยนะครับดำแดงขาวมีครบหมดนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก่อนส่งมอบเข้าศูนย์ มีใบเสร็จโชว์ให้ดูอยู่แล้ว
ใช่
ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความพร้อมนะครับ
อ่าค่ะ
เช็คระยะให้เลยนะฮะ อ่า นี่อยากได้ค่ะ รอมาได้สองค่ะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่เขาดูสีขาวไว้เนาะ เดี๋ยวผมดูสวยๆให้
ค่ะ ใช
นะครับ
่
อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวสลูป เอ็ม จี
ค่ะ
G เอ่อ แซด เอส นะครับ
ปีสองพันสิบแปด
ปี สองพันสิบแปดแท้
อ่า
ได้ตัวสลูปด้วย
ใช
ตัว่ท็อปสุดเลย ระบบ iSmart
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพันสาม
อ่า
แปดพันสามร้อย ยังไม่พอได้ตังค์อีก สองหมื่น
สองหมื่นบาทโอ้โห
ถูกไปไหนเนี่ย
ค่ะ
ถูกไปไหนเนี่ยถ้าเอามาเป็นส่วนลดนะพี่จะผ่อนอยู่ไม่เกิน
ใช่
แปดพัน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผมซื้อที่นี่ไปสามคันแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ลุงครับน่ารักที่สุดเลยนี่ไงนะฮะ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ <laughs>
ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ซื้อคันที่สามนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ดีจริงไม่มีใครซื้อสองสามคันที่สองคันที่สามนะครับ
ค่ะ
แต่ลูกค้าเหมือนน้องอังเข้ามาน้องอังสัมผัสได้ไหมว่าจะมีลูกค้า
อ่า เก่าๆอ่าลูกค้าเก่าที่กลับมาใช
เก่าๆเข้ามาเยอะ แล้วก็ปากต่อปากแนะนำมาเยอะมาก
่ใช่ค่ะ
น้องอังยังงงเลย ยังงงเลย
<laughs> ของเขาดีจริงของเขาแรงมากนะคะที่นี่
นะฮะ
ยอมรับเลย
สีขาวตัวนี้ปี ปีสองพันสิบแปดแท้ได้ตัวสลูปเหมือนกันไม่สี่ห่มื่นโลตัวนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ ใช
ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ห้าพันบาท
เหลือ ห้าแสนห้าพัน บาท
ใช่
พี่เข้ามาโปรโมชั่นแรงจริงจะเอาเป็น
อ่า
car seat ก็ได้เอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง touch screen ก็ได้จะเอาเป็นขับฟรีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาจองขั้นต่ำแค่ห้าร้อยแต่ห้าร้อย
ห้าร้อย อ่ามีเงื่อนไขนิดนึงอ่า
มีเงื่อนไขของเขานะครับถ้าสมมติว่าเอกสารพร้อม
ค่ะ
ภายในวันสองวันนะครับพี่จองห้าร้อยได้เลยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องจองจองอยู่แล้วบางท่านนะครับถือเอกสารมาพร้อมเซ็นเลยไม่ต้องจองก็ได้
ค่ะ
อนุมัติรับรถเลยนะครับของผมชัดเจนอ่า
ค่ะ
นี่
อ่า
ซี เอช อาร์ เมื่อวานไปคันหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานไปคันหนึ่งตอนนี้เหลือสองคัน
อืม
มีสีขาวและสีแดง
ค่ะ
นะเข้ามาพี่จองห้าร้อยได้ สองหมื่น โคตรคุ้มแล้วคันนี้ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วย
ค่ะ โอ้โห
นะครับ แล้วพี่เอาเป็น car seat ก็ได้เอาเป็นขับฟรีหกสิบวันก็ได้ห
ค่ะ อ่า
รือจะเอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง touch screen ก็ได้
ใช่
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสอง
ค่ะ
ผ่อนแค่หมื่นสองพี่ได้ตัวไฮบริด
อืม
ได้รถเชียงใหม่มือเดียวได้ตัวไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันมากๆรถสวยด้วย มา
มา
ห้าร้อยแล้วได้สองหมื่น
อ่า
มาตัวนี้นะฮะ บี อาร์วี
บี อาร์วีอ่า
ผมบอกเลย บี อาร์ วี ผมขายบน ห้าแสน หมดเลยคันนี้ผมตั้งถูกแล้วนะสี่เก้าเก้าได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วย
ค่ะ
แต่โปรมันแรงจริง
อืม
ได้อีก สองหมื่น
โอ้โห
เหลือสี่เจ็ดเก้าได้ตัว เอส วี เบาะสามแถวรถเชียงใหม่มือเดียว
ค่ะ
รถผม เอ เค คาร์ การันตีคุณภาพอยู่แล้วรถสวยจริงนะครับผมการันตีคือรถ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าโครงสร้างไม่เดิมชนพลิกคว่ำหงายเก๋งไม่เทียม
อ่า
คือรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่า จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อย แต่พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋าพี่
อืม
สองหมื่น
สองหมื่นบาทอ่า
นะ คันนี้ บี เอ็ม ติดจองแล้ว
เอาโห
ติดจองแล้ว เอฟ ซี ผมเข้ามาเยอะมากเลย
โอ้
สองหมื่น เหมือนกัน ตัวนี้ตัว อี แอล นะครับสีขาวตัวท็อปเลยหกแปดห้า
ค่ะ อืม
เหลือหกหกห้าพี่ได้ตัว
ค่ะ
อี แอล ได้สีขาวอ่ะมีที่ไหน โปรคือโปรคือมันคือโปรจริงๆไม่ใช่อัพราคามาเล่นโปรนะครับมันคือโปรจริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ อ่า
แล้วก็อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ตัวนี้ปีสองพันสิบเก้าแท้พี่สังเกตดีๆตัวนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วเวลาตบไฟเลี้ยวจะเห็นมันจะมีกล้องด้านข้างอ่ะ
ค่ะ อ๋อใช่แค่แค่ด้านซ้ายใช่ไหมคะอ่า
ใช่ตัวนี้ตัว อีแอล ล้อแม็กตัวเช้งแล้วปีสองพันสิบเก้า
อ่า
พูดง่ายๆตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ราคาอยู่ที่เพิ่งมาเลยนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่
โอ้
น ยอดจัดผมได้ แปดแสนนะผมไม่ขายผมขายแค่
ค่ะ
เจ็ดแสนแปดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่นไม่พอได้อีก สองหมื่น
อ่า
ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่ เจ็ดแสนหกหมื่น อ่ะถูกไปไหนถูกไปไหนนะครับถูกจริงๆ
ค่ะ ถูกไปไหน ค่ะ
อ่ะมาดูนี่หน่อย ดูสักแถวเปิดไฟดิ
อ่า
กดเลย กดอ่า โมริโอรอเนื้อคู่อยู่ คันสีบอลเงินไปแล้วนะครับ รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาด้วยเป็นของกู๊ดเยียร์ด้วยพี่ได้ยางใหม่หนึ่งชุดยังไม่พอ พี่ได้โปรอีก สองหมื่น ตัวนี้ราคาผมตั้งไว้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับตัวท็อปของเขาเลยปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด ตัวเช้งแล้วนะครับปี สองพันสิบแปด ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่ สี่เก้าห้า ผมบอกเลยว่าโคตรถูก ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผ่อนแค่
คุ้มมากๆเลยค่ะ
แปดพัน นะครับได้รถสวยๆรถเชียงใหม่มือเดียว
อืม ค่ะ
มา เอ็ม จี จีเอส
เอ็มจีจี
สีขาว
เอส
ผมมีสีขาวกับสีบอลนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ผมให้ถูกๆเลยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้
ถูกไปไหน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่แค่หลักหมื่นผมให้อีก
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
สองหมื่น ให้อีก สองหมื่น เหลือแค่ สามเก้าห้า
ค่ะ อ่า
ผ่อนแค่หกพัน กว่าบาท
ค่ะ
พี่ไปเช็คราคารถใหม่ก่อน ราคารถใหม่ตัวท็อปผมจำได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
แต่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเนี้ยแปดเก้าแสนแต่ตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ลดให้อีก สองหมื่น เหลือ สามเก้าห้า
สามโอ้โหสามเก้าห้า
ถูกไปแล้วถูกเกินไปแล้วนะครับ
โอ้โห ถูกกว่ารถเก๋งให้อีกอ่า
อ่ะ แอทาตัวท็อป push start
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวท็อป
ค่ะ
จี แอล เอส
จี แอล เอส ค่ะ
อ่าตัวท็อปเลยมีจอนะครับล้อแม็กด้วยตัวท็อปเลยราคาก็ตั้งถูกอยู่แล้วแต่โปรมันแรงจริง
อ่า ค่ะ สองแปดห้าอ่า
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นี่
สองแปดไหมคะตัวนี้
เท่าไหร่อ่ะสองแปดอ๋อสองแปดห้าขอโทษทีสองแปดห้านะครับก็เอาไปส่วนลดเหลือแค่สองหกห้า
สองแปดห้าใช่ สอง ค่ะ ใช่
โคตรถูกถูกมากๆได้ตัวท็อปด้วยถูกแล้วถูกอีกถูกจริงๆนะฮะมา
ถูก ถูกแล้วถูกอีกนะคะอ่า
มาด้าสอง มาด้าสองตัวสปิริต ตัวรองท็อป ตัวรองท็อปบางคนเข้าใจว่าตัวรองท็อปกับตัวตัวท็อปอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่มันต่างกันตรง keyless จำไว้เลย
อ่า
นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับได้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ด้วยมั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ อ๋อปีสิบสามแท้เลยนะครับปีสิบสามแท้เลยผมตั้งถูกมาก
อือฮึ
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
บาท จองห้าร้อยได้ สองหมื่น ถูกไปไหน
ถูกไปไหนนะคะ
เหลือสองหกห้านะครับมีหลายคัน่
นี
นะฮะ
วีออส
อ่ะ
อ่า
วีออสนะครับปีสองพันสิบสองนะครับ
ค่ะ
ปีสองพันสิบสอง อ่างไปดูลูกค้าก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
ได้ครับ เอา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 กล้องมาเลยนะฮะอ่ะปีสองพันสิบสองนะครับราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทได้ตัว E นะครับ ได้ตัว E
บอกว่าไม่ได้เข้าไปเที่ยวที่ร้านนานร้านรถเยอะมากเลยค่ะ
ขอ ใช่ครับ น้องนิดครับ ครับผม นี่ได้ตัว E ด้วยนะครับ ครับผม สองเจ็ดห้า จอง ห้าร้อย ได้ สองหมื่น พี่จัดเต็มแล้วพี่เหลือเงิน สองหมื่น เอาไปแต่งอะไรก็ได้ ไปเป็นค่าเทอมก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ พี่อยากให้เป็น ช่วงนี้จอง ห้าร้อย ได้ สองหมื่น และยังไม่พอมี option เพิ่มอีก จะเป็นขับฟรี หกสิบ วันก็ได้ หรือจะเอาเป็น car seat ก็ได้ตามกฎหมายรัฐบาลที่เขากำลังจะกำหนด หรือจะเอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง touch screen ก็ได้นะครับ เอ็ม จี เดี๋ยวไว้ค่อยมาไลฟ์ เอ็ม จี สาม นะครับ ตัวนี้ไม่แค่หมื่นโลนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่แค่หมื่นโลนะครับ เอ็ม จี สาม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ผ่อนแค่ หกพัน นะพี่ แต่พี่เหลืออีก สองหมื่น ไม่แค่หมื่นโลนะ ตัวเล็ก เล็กกระทัดรัดเลยนะครับ น่ารักเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปปิดไลฟ์กัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม นี่ลูกค้าเราเข้าออกตลอดนะฮะ นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ มองหารถสวยๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้วก็เงื่อนไขพิเศษนะครับ และยิ่งเดือนนี้นะครับ เราได้เงื่อนไขโปรโมชั่นของงานมอเตอร์โชว์ด้วย เอคาเป็นแบรนด์เดียวที่เข้าไปในงานมอเตอร์โชว์นะครับ เป็นแบรนด์เดียวเลยนะครับ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษของทุกสถาบันการเงินนะครับ เรื่องทั้งดอกเบี้ยนะครับ ยอดจัดการพิจารณาสินเชื่อ และที่สำคัญมีของแถมพรีเมียมด้วยนะครับ ให้นะฮะ อ่า นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ มองหารถสวยๆนะครับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงรถสวย นึกถึง เอ เค คาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์กันอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ